สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน บุตรคนกลางนุ๊ก สุทธิดา เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักเธอคนนี้เป็นอย่างดีสำหรับนุ๊ก สุทธิดายุคนั้นเรียกว่าเป็นยุคทองของ อาร์ เอส เลยก็ว่าได้ศิลปินดังทุกคนสมัยนั้นไม่มีใครไม่รู้จักและยังเป็นที่นิยมอย่างมากและบางคนยังดังอยู่จนถึงทุกวันนี้สำหรับนุ๊ก สุทธิดานักร้องนักแสดงดังในยุค เก้าสิบ ที่มีชื่อเสียงและได้รับความนิยมปัจจุบันเป็นคุณแม่ของบุตรชายทั้งสามคนมีครอบครัวที่อบอุ่นโดยเธอเป็นคนที่ทำงานเพื่อครอบครัวและนอกจากนี้ก็สอนให้ลูกชายคนโตและคนกลางรู้คุณค่าของเงินโดยให้ใช้เงินเพียงวันละห้าสิบบาทและต้องมีเงินเก็บในทุกๆเดือนโดยลูกชายของนุ๊ก สุทธิดาคนโตชื่อว่าน้องปิปโปและคนกลางชื่อว่าน้องปาแปงปัจจุบันทั้งคู่ได้เข้าเรียนในโรงเรียนนานาชาติแต่นุกก็ได้ให้เงินไปเรียนแค่วันละห้าสิบบาทครอบครัวของเธอสอนให้ลูกๆรู้จักใช้เงินถึงแม้ว่าน้องจะได้เรียนโรงเรียนนานาชาติแต่ก็ได้เงินเพียงแค่วันละห้าสิบบาทโดยแม่นุกให้บริหารจัดการใช้เงินกันเองและต้องมีเงินเก็บในทุกๆเดือนแม่นุกก็จะมีหน้าที่เก็บเงินของทั้งคู่นั้นไปฝากธนาคารให้ปิโป้และปาแปงต่างอยากเข้ามาทำงานในวงการบันเทิงเพราะจะได้หาเงินช่วยแม่ได้โดยอยากเป็นนักแสดงแต่ตัวเขาเองไม่อยากเข้าวงการและมีชื่อเสียงเพราะแม่ซึ่งเวลาไปทำงานในวงการกับครอบครัวเขาปาแปงก็จะไม่อยากถ่ายแต่ว่าเขาก็ชอบงานในวงการบันเทิงเพียงแต่อาจจะทำในเส้นทางของเขาโดยเขาพูดว่าเขาชอบงานในวงการบันเทิงแต่ไม่อยากทำงานกับแม่เป็นการสอนลูกให้รู้จักคุณค่าของเงินเป็นอย่างดีเพราะเด็กทุกวันนี้เกิดมาก็มีเงินมีโทรศัพท์ใช้มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากกว่ายุคของคนเป็นพ่อเป็นแม่อย่างเราๆท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวไทยขอบคุณครับ